อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ แมนยูชุดที่ดีที่สุดของเอริค เทน ฮาก อย่างที่รู้กันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหานักเตะล้มเจ็บหลายคนในซีซั่นนี้ ส่งผลกระทบให้พวกเขาออกสตาร์ทได้อย่างเลวร้าย ถึงขณะนี้แทนที่นักเตะที่ล้มเจ็บจะกลับมารับใช้สโมสรบ้าง กลับกลายเป็นว่าเทนฮากมีแต่เสียขุมกำลังเพิ่มมากขึ้นทุกที จนทำให้เขาขาดลูกทีมร่วมหนึ่งโหลเข้าไปแล้ว ต่อประเด็นนี้เป็นที่มองกันว่า ผีแดงได้รับผลกระทบในซีซั่นที่ผ่านมา พวกเขาลงบู๊อย่างถี่ยิบทั้งคาราบาวคัพและเอฟเอคัพที่ทะยานไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ตลอดจนถ้วยยูโรปาลีก แม้ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจะไปไม่สุดทางก็ตาม จากปัญหาดังกล่าวส่งผลให้แมนยูตัดสินใจแต่งตั้งหัวหน้าทีมแพทย์คนใหม่เข้ามาดูแลอาการบาดเจ็บของนักเตะ แต่นอกจากประเด็นที่ว่าผีแดง ยังประสบปัญหายุ่งเหยิงในทีมอีกด้วย และตั้งแต่เมสันกรีนวูดที่ถูกสังคมกีดกันโอกาสกลับมาลงบู๊ให้กับทีม และถูกปล่อยให้กับเกตาเฟ่ยืมใช้งาน แม้แมนยูจะประสบปัญหากำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าก็ตาม ถัดจากนั้นเทนฮากก็มีเรื่องบาดหมางกับเจรอนซานโชและไม่คิดใช้งานดาวเตะรายนี้มาตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว ขณะที่อันโตนี่ปีกทีมชาติบราซิลก็หายหน้าไปประมาณสองสัปดาห์ หลังมีคดีทำร้ายแฟนเก่า ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ต่อการบาดเจ็บในทีมผีแดง ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทนฮากขาดแคลนขุมกำลังในเกมรับมากที่สุด เนื่องจากเขาเสียลูกทีมในแผงหลังพร้อมกันหลายคน ทั้งราฟาเอล วาราน ลิซันโดมาร์ติเนส อารอนวานบิซาก้า ทาเรลมาเลเซีย และลูกชอ จนทำให้เทนฮากต้องปรับกระบวนทัพบ่อยครั้งเพื่อหาความลงตัว สำหรับแดนกลางเทนฮากสามารถเบาใจได้มากกว่า เนื่องจากการบาดเจ็บของอามาด ดิยาโลกับคอบบี้ไมนูไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทีม เนื่องจากทั้งคู่ยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกของสิบเอ็ดตัวจริง อย่างไรก็ตาม นอกจากปราศจากนักเตะไปหลายคนแล้วแมนยูก็ถูกโจมตีถึงฟอร์มการเล่นในสนามมากที่สุด เพราะมันนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ย่ำแย่หลายต่อหลายนัด ทำให้พวกเขาต้องรั้งอันดับสิบของตารางพรีเมียร์ลีก แถมมีผลต่างประตูได้เสียติดลบอีกด้วย นอกจากนี้แมนยูก็ประสบความปราชัยทั้งสองเกมแรกของการทำศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม มีเพียงคาราบาวคัพเท่านั้น ที่ทะยานเข้าสู่รอบสี่ได้อย่างสวยงาม จากการเปิดบ้านไล่ทุบคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ เมื่อเป็นซะอย่างนี้ แทนที่ทีมของเทนฮากจะมีพัฒนาการที่ดีกว่าซีซั่นก่อน กลับกลายเป็นว่าพวกเขาน่าจะถอยหลังลงคลอง ส่อแววพลาดโควต้าลงเล่นถ้วยหูใหญ่ในซีซั่นหน้าค่อนข้างแน่ ยิ่งไปกว่านั้นแม้จะได้รับการสนับสนุนในการเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่เทนฮากดูเหมือนจะลงทุนกับนักเตะแบบผิดฝาผิดตัวไปทั้งหมด ทั้งเมสันเมาท์ อังเดโอนาน่า โซฟิอานอัมราบัต ยกเว้นลามูสฮอยลุนที่มีแววมีอนาคต ขณะที่การเซ็นสัญญาระยะสั้นกับจอห์นนี่อีแวน อดีตกองหลังก็เป็นการประจวบเหมาะที่ดีในช่วงที่ทีมปราศจากแนวรับหลายคน หลังสร้างผลงานอย่างเลวร้ายหลายเกม แมนยูก็มาในช่วงฟีฟ่าเดย์เบรกสถานการณ์ที่กำลังตกต่ำ แต่ปรากฏว่าโรคเดี้ยงยังคงแรงควานพวกเขาไม่เลิก เนื่องจากกาเซเมโร่มีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าเพิ่มอีกราย ระหว่างลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิล ฉะนั้นแล้วหลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติ แมนยูก็น่าจะประสบปัญหานี้ต่อไป เนื่องจากสตาร์หลังหลายคนยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาลงสนามได้เร็วๆนี้ มองดูแล้วเทนฮากอาจต้องรอเวลาอีกระยะที่เขาจะมีไพ่อยู่ในมือครบถ้วน และพร้อมเลือกใครก็ได้ที่เขาเห็นว่าเหมาะสมลงสนามในแต่ละเกม แต่ถึงอย่างนั้น ทันทีที่อดีตโค้ชอาแจ็คมีนักเตะในมือแบบเต็มโควต้า ก็เชื่อได้ว่าผู้รักษาประตูของเขาจะยังคงเป็นโอนาน่า ลูกชายคนโตไม่มีเปลี่ยน แม้มือกาวแคเมรูนจะก่อความผิดพลาดบ่อยครั้ง แต่การันตีได้เลยว่าอัลตาบายินเดียจะต้องนั่งข้างสนามต่อไป จนกว่าโอนาน่าจะล้มเจ็บหรือติดโทษแบน สำหรับแผงแบ็กโฟร์เทนฮากแสดงเห็นว่าเขาตัดสินใจเลือกผู้ชนะในตำแหน่งแบ็กขวาได้แล้ว อารอนวาบิสก้าแย่งตำแหน่งกลับคืนจากเดียโก้ดาโลได้อย่างเต็มตัวก่อนได้รับบาดเจ็บ ส่วนแบ็กซ้ายมาเลเซียไม่ดีพอที่จะแย่งตำแหน่งไปจากลุคชอได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งหรือประสบการณ์ ซึ่งลุคชอกินขาด ขยับมาที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟชัดเจนว่าวารานกับมาร์ติเนสคือคู่ขาที่เทนฮากให้ความไว้วางใจมากที่สุด แต่หลังจากล้มเจ็บไป แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้ลงเล่นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกประสานงานคู่กับอีแวน โดยที่วิกตอร์เดเลิฟถูกโยกไปเป็นแบ็กซ้ายในเกมพลิกนรกแซงชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง